คุณอภิชาติก็อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ ก็สัปดาห์ที่แล้วครับหุ้นไทยก็ค่อนข้างผันผวนเลยนะครับก็ทำจุดต่ำใหม่ของปีด้วยที่ หนึ่งสามห้าหนึ่ง ถ้าจำกันได้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยทำจุดต่ำไว้ที่ หนึ่งสามห้าสี่ ในระหว่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ทำจุดต่ำใหม่ของปี แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sentiment เป็นลบมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยก็มีวันหนึ่งเนี่ยก็ดีดกลับขึ้นมาได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าจุดนะครับแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยก็ยังปรับตัวลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ผมคิดว่ามันแย่กว่าตลาดหุ้นโลกนะครับเพราะว่าหุ้นโลกส่วนใหญ่เขาก็เดินหน้าขึ้นต่อนะครับ เป็นเพราะว่าหุ้นโลกเนี่ย เขาก็คาดหวังในเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยน่าจะเลี่ยงภาวะถดถอยได้แล้วก็ตัว จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหรัฐเนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตก็ถือว่า ดีนะครับก็ขยายกลับมาสู่เกณฑ์ขยายตัวอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเขาสามารถที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ได้ สาเหตุที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอก็หลักๆมาจากเรื่องของการประกาศผลประกอบการนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มแบงก์เนี่ยที่ออกมาแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้ Real Sector เองก็ออกมาเริ่มต้นเนี่ยไม่ค่อยดีอย่างเช่นปูนใหญ่แล้วก็ตัว เอส ซี จี พี ก็ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้อันนี้ก็เลยทำให้มันไม่ค่อยมีแรงที่จะพยุงตลาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ประกอบกับมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ จี ดี พี ไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะต่ำกว่าคาดแล้วก็ทำให้ จี ดี พี ทั้งปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาจจะต่ำกว่าระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่าโตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างแย่เลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้ตัวค่าเงินบาทของเราเนี่ย ปีตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อ่อนค่ามาประมาณหนึ่งบาทหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยยังขายสุทธิหุ้นไทยอยู่นะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ต่างชาติก็ขายสุทธิไปประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทแล้วนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะอยู่ในแกว่งแบบพักฐานนะครับก็รอปัจจัยชี้นำในสัปดาห์นี้นะครับก็มีหลายปัจจัยโดยเฉพาะการประชุมธนาคารกลางของเฟดนะครับก็อาจจะต้องติดตามในวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตัวมกราคมแล้วก็มีคำวินิจฉัยของศาลคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของการล้มล้างการปกครองด้วยที่จะต้องติดตามกัน สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองกรอบโซนอยู่ที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับในเชิงของกลยุทธ์เนี่ยสัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ earning season ก็มีการประกาศผลประกอบการผมคิดว่าความน่าสนใจของ หุ้นเนี่ยที่คิดว่าผลประกอบการจะออกมาดีเนี่ยก็น่าจะมีทิศทางที่ดีกว่าตลาดได้นะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัว RBF นะครับก็อันนี้ไตรมาสสี่เนี่ยก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า ล้านบาทก็เติบโตทั้ง year on year แล้วก็ quarter on quarter นะครับอันนี้ส่งจากเรื่องของยอดขายที่เพิ่มขึ้น gross margin ดีขึ้นจากการปรับส่วนผสมทางผลิตภัณฑ์ แล้วก็แนวโน้มปีนี้เนี่ยน่าจะเติบโตต่อได้ เพราะว่าตลาดส่งออกเนี่ยน่าจะขยายตัวโดยเฉพาะตลาดจีน แล้วก็ตลาดอินเดียนะครับ เราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง บาทนะครับสำหรับเป็นเป้าหมายสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ครับ อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำก็คือตัว SISB ก็คาดว่างบไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะทำกำไรสูงสุดใหม่ แล้วก็ต่อเนื่องในปีนี้ด้วยนะครับกำไรก็น่าจะทำสถิติใหม่ต่อเนื่อง เหตุผลก็มาจากเรื่องของจำนวนนักเรียนที่ดีขึ้นเพิ่มขึ้นจากการขยายสาขานะครับ แล้วก็ในไตรมาสสี่เนี่ยก็จะรับรู้รายได้แบบเต็มไตรมาสจากการขยายสาขาใหม่ แล้วก็ทางเราก็พี่มนต์ก็พูดไปแล้วนะครับว่ามีการปรับประมาณการขึ้นเล็กน้อยประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็เลยทำให้แนวโน้มเนี่ยยังคงดีอยู่นะครับเราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์สัปดาห์นี้อยู่ที่ สามสิบเก้า สลึงครับ แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท สำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าตลาดผันผวนค่อนข้างมาก ก็ทำให้ตัวหุ้นแนะนำตัวหนึ่งของเรา เอ เอ ไอ เนี่ยถูกขายตัดขาดทุนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเป็นราคาปิดที่ สามจุดเก้าสอง บาท ก็ให้ผลตอบแทนติดลบไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกตัวหนึ่งเซเป้ให้ผลตอบแทนเป็นบวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำให้หุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วของเราเนี่ยติดลบไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แพ้เซ็ตนะครับ เพราะว่าเซ็ตติดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สัปดาห์นี้เนี่ยมีปัจจัยที่น่าติดตามหลายปัจจัย โดยเฉพาะการประชุมสามแห่งเลยนะครับ มีการประชุมเฟดวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม มีการประชุม บี โอ อี ด้วยนะครับในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ แล้วก็การประชุม โอเปก เป็นการประชุมย่อยระดับรัฐมนตรีวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เหมือนกัน แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองหรือไม่ในการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซึ่งถ้าผลออกมาเป็นบวก เป็นบวกกับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็น่าจะทำให้ตลาดตอบสนองในทางบวกได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขในประเทศเองก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับ แล้วก็จะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ของสหภาพยุโรปในวันที่ สามสิบ มกราคม แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับของหลายประเทศสำคัญในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ แล้วก็ทิ้งท้ายนะครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะครับ ในเดือนมกราคมครับ ของผมมีประมาณนี้ครับ
ได้โอเคขอบคุณนบนะครับ
ครับ สวัสดีครับ